ณ เมืองพิจิตรมีพระพิจิตรและนางสาครผู้เป็นภรรยาทั้งสองนั้นเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยแห่งเมืองพิจิตร อีกทั้งยังมีลูกสาวที่แสนจะสวยสวยอยู่สองคน นามว่าตะเภาแก้วและตะเภาทอง
ให้เราจะตะไปนอน ให้นอนซะ หูว่านอน มาดูละครกัน ดูก่อน ดูเพื่อนเขาก่อน ถ้าบอก
พ่อจ๊ะแม่จ๊ะช่วงนี้พวกหนูเลยเบื่อเบื่อ
ถ้าบอกไหวบอก
วันๆก็ไม่ทำอะไรได้แต่นั่งแต่งตัวสวยๆงามหนูเบื่อ
อุปะ นางกุ๊กกิ๊กนางติ้งโหน่งนี่พวกแกดูแลลูกฉันยังไงถึงทำให้ลูกฉันเบื่อขนาดนี้ไม่เรื่อง
พวกข้าผิดไปแล้วเจ้าค่ะนายท่าน คุณพระโปรดอย่าถือโทษโกรธพวกข้าเลยนะคะนายท่าน
โอ๊ย เอาเถอะคุณพี่ อย่าไปถือโทษโกรธมันเลย โกรธเยอะจะแก่เร็วนะพี่
จริงสิอันนี้ข้าลืมไปได้ยังไงงั้นก็เอาเถอะแล้วพวกลูกสองคนอยากทำอะไรเป็นพิเศษเหรอจ๊ะ
ช่วงนี้พวกหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกอยากจะเล่นน้ำมากมาก ถ้าได้เล่นน้ำสักนิดสักหน่อยก็คงจะทำให้หายเบื่อไปได้บ้างเลยจ้ะพ่อ
ตายแล้วแม่ว่าไม่น่าจะเป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่นะคะคุณลูก แม่ได้ยินพวกบ่าวมันคุยกันให้แซ่ดว่าช่วงนี้จระเข้ชุกชุมเต็มไปหมด วันดีคืนดีก็มีคนโดนจระเข้คาบลงไปกินในน้ำเอ้ยพูดแล้วขนลุก
จริงด้วยลูก พ่อก็เห็นด้วยกับแม่นะ ถ้าเกิดลูกสองคนต้องกลายไปเป็นอาหารจระเข้พ่อกับแม่จะทำใจได้ยังไง ลูกก็มีกันอยู่แค่สองคน
พ่อแม่ไม่ต้องกังวลหรอกพวกหนูจะลงไปกับบ่าวไพร่หลายคนจระเข้มันคงไม่มายุ่งกับพวกหนูหรอก และพวกหนูก็จะไม่ไปเล่นน้ำไกลเรือนด้วย ถ้าไม่เช่นนั้นพวกหนูจะกินไม่ได้ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายทั้งคืนแน่ๆเลยอ่ะ
ถ้าลูกๆพูดมาขนาดนี้แล้ว พ่อกับแม่คงห้ามอะไรไม่ได้ งั้นพ่อขอให้ลูกสองคนรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยล่ะ
นี่พวกแกสองคนก็ดูแลลูกฉันดีๆด้วยล่ะ
เจ้าค่ะนายท่าน Thank you ค่ะคุณพ่อคุณแม่
ขอเสียงดังๆให้กับการเล่นน้ำของตะเภาแก้วและตะเภาทองหน่อยเร็ว
ว้ายแกเป็นใคร มาทำไมทำไมถึงมา
เป็นพระเอกมั้งแต่งตัวแบบนี้คงจะรู้ สวัสดีข้ามีนามว่าชาละวัน
ส่วนข้าชาทู
ส่วนข้าชาทินแฮ่ ตลกปะเนี่ย
ไม่ตลก
ก็อยากจะเล่น
ข้ามีนามว่าชาละวันจระเข้หนุ่มรูปหล่อพ่อรวยหน้าตาดีมีรถขับรถสับถ่ายรูปได้
ทุย
น้องรู้ไหมว่าน้องอ่ะน่ารัก
ถ้าจะบอกว่าน่ารักเรื่องนี้หนูรู้มาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะค่ะ
ที่บ้านมีกระจกเหรอ
ทุบทิ้งหมดแล้วค่ะ แล้วพวกพี่ต้องการอะไร
มีของมีค่าส่งมาให้หมด
ก็หนูนี่ไง
เฮ้ยไม่คิดจะกลัวกันบ้างเลยเหรอ
อ่ะมีคำถาม ถ้าถามว่ากลัวพวกพี่ไหม ก็ตอบได้เลยว่า กลัวพี่สุดๆ อุ๊ยโดนฆ่าไปแล้วจ้า ว้ายใครก็ได้ช่วยน้องตะเภาทองที น้องตะเภาทองโดนฆ่าไปแล้ว เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เอ้ย คุณนางตะเภาทองโดนจระเข้ฆ่าลงไปในน้ำแล้วค่ะ คุณนางตะเภาแก้วรีบขึ้นจากน้ำเถอะค่ะ คือน้องสาวค่ะ
จะบอกกล่าวถึงน่านน้ำเมืองพิจิตรลึกลงไปนั้น เป็นที่ตั้งของถ้ำทอง มีท้าวรำไพเป็นผู้ปกครอง มีหลานชื่อชาละวันจระเข้หนุ่มรูปงาม แต่ อารมณ์ร้อนครองรักกับนางตะเภาแก้วและ ตะเภาทองที่รักกัน
สวัสดีจ้า
สวัสดี ว้ายเพิ่งจับตุ๊กแกไปนี่ตุ๊กแกโผล่มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
จะบ้าเหรอตุ๊กแกอะไรหลอกขนาดนี้
นี่น้องข้าโดนจระเข้จับมาเหรอ
ใจเย็นก่อนข้าตกหลุมรักเจ้าตั้งแต่แรกพบจงมาเป็นเมียข้าเถอะ
แต่ว่าเจ้าเป็นสัตว์ข้าเป็นมนุษย์เราจะรักกันได้ยังไง
เพราะความรักไม่ใช่ความลับถ้าจะรักต้องปิดบังทำไมอะน้อง ข้าขอสัญญาว่าข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี
แต่ว่าข้าอยากกลับบ้าน ถึงเราจะรักกันดีแต่เราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
เฮ้ย พวกข้าเป็นจระเข้ใช่ไหม ถึงเจ้ามาอยู่ข้า ฮะ
เจ้าอย่าคิดแบบนั้นสิ ข้ายอมอยู่กับเจ้าแล้วก็ได้
เพราะนางตะเภาทองกลัวว่าจะโดนจับกินเลยต้องตกเป็นเมียของชาละวันแบบไม่ค่อยเต็มใจนัก
งั้นข้าไปนอนก่อนนะ
ค่ะท่านชาละวัน
นี่น่ะเหรอนางมนุษย์ที่พี่ชาวี่จะมาเป็นเมีย ดูซิข้ายังจะสวยกว่ามันซะอีก
นี่พวกเธอเป็นใครถึงมากล่าวหาฉันแบบนี้
มาถิ่นเขาแล้วยังไม่หัดรู้จักบ้าง งั้นข้าจะบอกให้เอาบุญนะ นี่พี่วิมาลาเป็นเมียหลวงของพี่ชาวี ส่วนข้าเลื่อมไลวัน เป็นเมียรองของพี่ชาวีหรือชาละวันนั่นแหละ
ท่านชาละวันยังไม่เคยบอกเลยว่ามีเมียแล้ว พวกเธออย่ามาโกหกฉันนะ
โถโถโถ โดนเขาหลอกมายังไม่รู้ตัวอีก
แหมแหมแหมก็ไม่รู้สิ ฉันอยู่ของฉันดีๆ ก็มีผู้ชายพาฉันลงมาตรงนี้ ก็คิดเอาละกันว่าฉันจะสวยเลิศแค่ไหน
หนอยอีนางนี่ ฉันละคันไม้คันมือจะตบแกซะจริง
ก็เอาสิ ถึงพวกหล่อนจะเป็นจระเข้ฉันก็ตบหน้าหงายได้เหมือนกันแหละ
ปากดีซะจริงเดี๋ยวก็โดนกินหรอก
อาทินั่งดีๆ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่วิ เดี๋ยวน้องเลื่อมจัดการเอง พี่วิไปจับมือมันไว้
โอเคค่ะน้องเลื่อม มานี่อีนางตัวดี เอาเอาขอสักหนึ่งทีให้มันหลาบจำ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าสะสมกับแกแล้วแหละอีนางตะเภาทอง เอาอีกสักทีสิเลื่อม
เฮ้ย
เยี่ยมเยี่ยมขอทีสุดท้ายตบให้มันหน้าหงายไปเลย
เฮ้ย เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน
พี่ชาวีมาก็ดีละ
ทำไมพี่กำลังนอนอยู่
พี่ชาวีมาก็ดีละ อธิบายเรื่องทั้งหมดมา right now
ก็อย่างที่น้องๆเห็นนั่นแหละกะเพราทองจะมาเป็นเมียใหม่ของพี่
สันดานของผู้ชายก็เป็นงี้กันหมดทุกคนแหละ ดีแต่ไม่รู้จักพอ
ตะเภาโคกะเพรา
หรือว่าตัณหาจะบังตาพี่ชาวีไปหมดละ
อุ้ยปากดี ใส่หัวไปซะก่อนที่พี่จะโมโหมากกว่านี้
คงจะเบื่อน้ำพริกถ้วยเก่าแล้วสินะ ไปกันเถอะน้องเลื่อม
ค่ะพี่วิ
นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมลูกข้าถึงกลับมาคนเดียว อธิบายมาสิ นางกุ๊กกิ๊ก นางติ๊งโหน่ง
เรื่องมันเศร้ามากเจ้าค่ะท่าน คือลูกของท่านโดนจระเข้ฆ่าลงไปในน้ำแล้วเจ้าค่ะ
แกพูดจริงเหรอ นางติ๊งโหน่ง
แท้เจ้าค่ะ
เพนนั่งดีๆเพน
หลังจากทางเศรษฐีทราบเรื่องก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก
ข้าละแค้นใจไอ้จระเข้ชาติชั่วนั่น ไอ้จ้อย
ขอรับนาย
แกจงไปประกาศตามหาคนมาจัดการไอ้จระเข้ชาติชั่วนั่น ถ้าใครทำได้ ข้าจะให้สมบัติครึ่งหนึ่งพร้อมกับยกนางตะเภาแก้วให้เป็นเมีย
ขอรับนาย
หลังจากนั้นก็มีหมอจระเข้จากทั่วทุกสารทิศมาเพื่อจัดการชาละวัน
สวัสดี ข้าชื่อดำ เก่งสุดละ จะมาอาสาช่วยน้องตะเภาทองเอง
ก่อนจะช่วยคนอื่น ช่วยดูสารรูปตัวเองก่อนได้ไหม
อ้าวท่าน ถ้าท่านยังพูดแบบนี้อยู่ ข้าจะไม่ช่วยท่านแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ช่วยพวกเราหน่อยนะ
เห็นถึงความตั้งใจของเจ้าแล้ว ข้าช่วยเจ้าเอง อ่ะ แน่จริงก็ออกมา ไอ้เจ้าจระเข้
เฮ้ย ใครบังอาจมาท้าทายข้ากัน
กล้าเสนอหน้ามาแล้วเหรอ ไอ้จระเข้ชั้นต่ำ
เดี๋ยวข้าจะจัดการให้มันรู้ซะบ้างว่าที่นี่ถิ่นใคร
ก็มาสิ
ฮ่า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  ไอ้หนุ่มคนนั้นโดนจระเข้คาบกัดไปกินแล้วครับ
ใช่แล้ว ทำไมกันนะ กี่คนกี่คน กี่คนกี่คนก็พ่ายแพ้กันหมด นี่เมืองพิจิตรจะสิ้นชื่อคนกล้าซะแล้วหรือ
สวัสดีทุกคน ข้านี้มีนามว่าไกรทอง หมอจระเข้ที่เก่งที่สุดในโลก คิดเป็นไกรทองช่างลำบาก จะมองไปทางไหน ก็เจอแต่สาวๆที่น่ารักไปทั้งนั้น แต่ไม่ใช่ที่นี่ เป็นไกรทองนั้นปมเด่นอยู่ที่หน้าตา ปัญหาสะสมอยู่ที่
หนุ่มนี่เองจะเล่นเรื่องเลยเหรอ
สวัสดีท่านเศรษฐี ข้าจะมารับปราบไอ้จระเข้นั่นเอง
บ้าท่าทางจะเก่งอย่างที่ว่า คงจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังใช่ไหม
แน่นอนจะท่านเศรษฐี เอาหน้าตาของข้าเป็นประกันได้เลย
อย่าเพิ่งมัวโม้เลย รีบๆจัดการจระเข้มันเร็วเข้า
อนันตปัจชเย
โอ้ยข้าร้อนไปหมดแล้วไปตึกไฟใต้น้ำกัน
ฮ่าฮ่าฮ่ากล้าเสนอหน้าออกมาแล้วเหรอ ไอ้จระเข้อวดเก่ง โดนอาคมของข้าเข้าไปเพียงนิดเดียว ถึงกับปวดแสบปวดร้อนอะไรอย่างนั้นเหรอว้าฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้นะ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  ข้าจัดการเจ้าให้หายสาสมเลยเว้ย
งั้นเดี๋ยวรู้เลยว่าใครเก่งกว่า เจอนี่ กะหอยเอาไปเก็บ ข้าจะใช้ไม้หน้าสามสู้กับมัน ไปเก็บ ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ตรงนี้ มันหายไปไหน อย่าให้เจอนะ ถ้าเจอข้าจะฟาด ฟาด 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 ไม่ยั้งเลย อยู่ไหน
เจ้ายอมสาบานกับข้าได้ไหม ว่าเจ้าไม่เห็นข้า
แล้วพี่จะลงไปตามมันได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงไปน้องสาว เพราะข้ามีนี่ เทียนระเบิดน้ำ งั้นข้าขอตัวไปตามไอ้จระเข้นั้นก่อน ลาละจ้ะ
ตัดภาพมาที่ถ้ำทองชาละวันได้กลับร่างเป็นมนุษย์ พร้อมกับบาดแผลเต็มตัว จึงรีบรักษาจากนางเลื่อมไลวัลย์ โดยมีนางวิมาลาร้อนใจอยู่หน้าห้อง
เจ้าเป็นใคร มาที่นี่ทำไม
ข้ามีนามว่าไกรทอง จะมาปราบเจ้านายของพวกเจ้า
ฝากพวกข้าไปก่อนได้เถอะ
งั้นเจอนี่
ฝากลูกเมียข้าด้วย
ท่านเป็นใครกัน หรือว่าท่านจะเป็นหมอจระเข้ที่จะมาเอาชีวิตพี่ชาวี่งั้นเหรอ
น้องหมายถึงไอ้จระเข้นั่นเหรอ ใช่ ข้าคือมัจจุราช ผู้ที่จะมาเอาชีวิตมันเอง
ว้าย พี่ชาวี่ช่วยน้องด้วย ว้าย
เฮ้ย เอามือสกปรกสกปรกโสโครกของเอ็งออกไปจากเมียข้าซะ ไอ้ไก่ทอง
นี่นะเหรอ ร่างตอนเป็นมนุษย์ของเจ้าชาละวัน ดูดีไม่หยอก ไม่น่ามีนิสัยที่ดื้อด้านเช่นนี้เลย
บังอาจนัก เจ้าไม่มีสิทธิ์มาดูถูกหน้าข้า
มีไม่มีก็รู้เลย บอกข้ามา บอกข้ามา เอาตะเภาทองไปไว้ที่ไหน
นางตะเภาทองอยู่ท้ายสุดถ้ำ
อโหสิให้ข้าด้วย เจ้าไกรทอง เอ้ย เจ้าชาละวัน
พี่ชาละวันอย่าทิ้งน้องไป
พี่ฝากดูแลถ้ำทองแทนพี่ด้วย พี่ฝากบอกปู่พี่ด้วยว่าพี่ขอโทษ รอบนี้พี่ตายจริงๆ แล้ว
ไม่นะพี่ชาละวัน
เป็นอันปิดตำนานของจระเข้แห่งน่านน้ำเมืองพิจิตร ส่วนไกรทองที่ช่วยตะเภาทองออกมาได้นั้นก็แต่งงานอยู่กินอย่างมีความสุข
ทีมงานไกรทอง ขอบคุณครับ